เรามาติดตามความเคลื่อนไหววอลเลย์บอลหญิงอาเซียนกรังด์ปรีซ์กันครับ ซึ่งใกล้จะเริ่มแข่งขันกันแล้วในวันที่ 9 กันยายนนี้ โดยหลังจากที่สื่อฟิลิปปินส์ได้โพสต์ถึงทีมวอลเลย์บอลของพวกเขาในนัดแรกที่จะพบกับสาวไทยของเรา ซึ่งได้บอกว่า ศึกอาเซียนกรังด์ปรีซ์นัดแรกเราจะพบกับประเทศไทยเจ้าภาพ จงอวยพรให้กับทีมวอลเลย์บอลของเรากันเถอะ ในส่วนแฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย ถึงทีมลูกยางพวกเขาดังนี้ครับ ความคิดเห็นแรก ขอให้โชคดีตัวแทนของเรา เรายังคงภูมิใจในตัวพวกคุณทุกคนที่เป็นตัวแทนของประเทศที่เรารัก ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน ขอให้ไม่มีอาการบาดเจ็บ เล่นให้สนุกกับเกมของคุณ และทำมันให้ดีที่สุด ความคิดเห็นถัดไปครับ ขอให้พระเจ้าอวยพรทีมของเรา นัดแรกเป็นงานที่หนักที่สุด ไทยเจ้าภาพ และผลจะชนะหรือแพ้ ขอให้คุณเล่นให้เต็มที่ อีกท่านก็แสดงความคิดเห็นว่า ทีมของเราเล่นให้ถึงที่สุด แต่จงโปรดปรับปรุงการผสมผสาน การบล็อก และการตั้งรับ หากคุณไม่มีข้อผิดพลาด อาจเล่นกับทีมไทยได้ อีกทั้งการโจมตีที่รุนแรงจะเพิ่มคะแนนได้เร็วขึ้น ความคิดเห็นถัดไปครับ ไปกันต่อทีมวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ แรงเชียร์ของเราจะทำให้คุณแข็งแกร่ง พวกคุณมีโอกาสชนะทุกเกม โปรดทำเพื่อประเทศ และกองเชียร์ฟิลิปปินส์ที่คอยติดตามตลอด ความคิดเห็นถัดไปครับ ฉันคาดการณ์ว่า นัดแรก ไทยจะเอาชนะฟิลิปปินส์3เซต นัดที่ 2 เวียดนามจะชนะฟิลิปปินส์3เซต และนัดที่ 3 อินโดนีเซียจะชนะ 3-1 เซต โปรดจงยอมรับ ทีมของเราเป็นเพียงทีมสโมสร อีกท่านก็แสดงความคิดเห็นว่า จงโชคดีทีมฟิลิปปินส์ เราจะติดตามเชียร์และรักพวกคุณเสมอ คุณมีความสามารถเฉพาะตัว เราภูมิใจในตัวคุณทั้งหมด มันเป็นเกียรติที่พวกคุณเป็นตัวแทนของประเทศของเรา พวกคุณเล่นได้อย่างชาญฉลาด กล้าหาญ และแข็งแกร่งขึ้นทุกเกม ฉันเป็นแฟนคลับครีมไลน์ ดูแลสุขภาพให้ดีและเดินทางปลอดภัย อีกท่านก็แสดงความคิดเห็นว่า ฉันรักรายการนี้ ทุกทีมดังอาเซียนแข็งแกร่งมาก และมุ่งมั่นที่จะเอาชนะ ขอพระเจ้าอวยพรคุณทุกคน การแข่งขันที่น่าตื่นเต้นใกล้จะเริ่มแล้ว อีกทั้งเกมแรกยังเป็นทีมแข็งแกร่งจากทีมไทย ขอให้พวกคุณโชคดี ความคิดเห็นถัดไปครับ สวัสดีทีมตัวแทนฟิลิปปินส์ ขอให้พวกคุณฝึกฝนอย่างหนัก คุณรู้แล้วว่าเวียดนามและไทยเล่นกันอย่างไร แต่เราเชื่อในตัวคุณ คุณสมควรที่จะเป็นตัวแทนของประเทศของเรา และอีกหนึ่งความคิดเห็นสุดท้ายครับ ฉันเดาว่า หนึ่งในทีมตัวแทนของประเทศไทย อาจเป็นตัวสำรองที่เหลือในแคมป์ทีมชาติที่จะลงแข่งขันรายการนี้ หรืออาจจะเป็นตัวสำรองรายการ AVC ครับผสมกับตัวจริงในแคมป์ทีมชาติ เพื่อที่พวกเขาจะสามารถเลือกตัวสำรองที่ดีที่สุดเพื่อไปชิงแชมป์โลก สำหรับความคิดเห็นแฟนๆวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่แล้วพวกเขาก็อวยพร รวมทั้งให้กำลังใจกับทีมคิมไลซึ่งเป็นตัวแทนฟิลิปปินส์ในศึกครั้งนี้ และอีกอย่างดูแล้วพวกเขาดูตื่นเต้นที่จะได้เห็นบรรยากาศการแข่งขันในประเทศไทยอีกครั้ง หลังจากที่รายการนี้ห่างหายไปนานหลายปี ในส่วนแฟนๆชาวไทยก็เฝ้าติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลไม่ขาดหาย แถมกระแสแรงสุดในบรรดากีฬาทุกชนิด ดังนั้นไม่แปลกที่เราก็ตื่นเต้นกับเกมการแข่งขันนัดแรกเช่นเดียวกันครับ